สวัสดีครับ พบกับส่องกราฟหุ้นน่าสนใจ EP ที่ 30 นะครับ ก่อนที่จะไปส่องกราฟกันเนาะก็มาดูกราฟเซตกันเหมือนเดิมนะครับว่า ล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ วันนี้เซตปิดที่ 1,579.28 นะฮะมาดูแท่งเทียนใกล้ๆกันนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเอาแบบใกล้ๆสุดเลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็คือแท่ง เทียนสีแดงนะครับวันนี้วันที่ล่าสุดนะครับปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงแล้วก็มีเนื้อเทียนเล็กๆนะครับก็ เห็นพอเห็นเป็นสีแดงหน่อยๆนะครับ คือ ยังไงก็ตามนะครับวันนี้ถ้าดูดีๆก็คือ แท่งเทียนเขายกโลนะฮะ ยกโลจากเมื่อวานนะเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานนะต้องบอกว่าจาก วันศุกร์นะครับจากวันศุกร์ วันนี้คือวันจันทร์เนาะ จากวันศุกร์นะครับที่เขาปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับแล้วก็มีไส้เทียนด้านบนยาวๆยาวๆนะครับยาวกว่าด้านล่างเนาะก็มันก็เหมือนกับแท่งนี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับเป็นเหมือนสัญญาณ กลับตัวขึ้นนะเนาะพอวันนี้ก็ ยกโลขึ้นมาได้นะครับก็เป็น แท่งยืนยันว่าเขาจะกลับตัวขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะฮะ หลักๆก็คือถ้าเราดูนะครับเส้นสีชมพูที่ผมตีเป็นเส้นเฉียงขึ้นเป็นเส้นแนวรับนะฮะ ราคาปิดของแท่งนะครับแท่งเทียนทั้งวันนี้แล้วก็วันก่อนหน้านะครับ คือยืนอยู่เหนือเส้นสีชมพูอยู่แล้วนะครับแบบนี้ ค่อนข้างจะ ยืนยันได้ว่าไอแนวรับตรงนี้นะครับยังเอาอยู่นะครับยังโอเคอยู่ที่สามารถ ทำให้ราคานะครับหรือว่าดัชนีเนี่ย ปิดนะครับอยู่เหนือเส้นแนวรับนี้ได้นะฮะดังนั้นถ้าดูจากณจุดนี้นะครับก็ถือว่าเซ็ตนะครับยังมีโอกาสได้ลุ้นต่อนะครับได้ลุ้นที่จะเด้งต่อ rebound ขึ้นต่อนะฮะยังได้ลุ้นต่อนะครับ ยังไงก็ ไว้ไป ดูนะครับไปดู วันพรุ่งนี้นะครับเซ็ต จะมาแนวไหนนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับแต่ถ้าดูตามกราฟนะครับคือคาดว่า ยังมีลุ้นที่จะได้ ไปทางขึ้นต่อนะได้ลุ้นเด้งต่อนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับยังต้องเจอแนวต้าน 1,600 นะฮะ ที่รออยู่นะครับ ก็นี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องของกราฟเซตนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับก็สำหรับ EP นี้เนาะก็จะมี2กราฟหุ้น3ตัวนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าทั้ง3ตัวใน EP นี้นะฮะจะเป็นกราฟหุ้นที่มาในลักษณะเหมือนคล้ายๆกันทรงเดียวกันนะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่า กราฟมันเด็ดนะครับกราฟหุ้นมันเด็ดมันก็จะเด็ดทั้ง3ตัวนะฮะอันนี้คือยกตัวอย่างนะฮะ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับมาดูหุ้นตัวแรกกันนะฮะ มาดูหุ้นตัวแรกกัน เดี๋ยวนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ที่อธิบายเรื่องกราฟเซตไปเพราะว่าพอดีลืมนะครับ ลืมดูว่าตั้งอยู่ใน time frame week นะครับ ตั้งอยู่ใน time frame week ลืมปรับ time frame day ปกตินะครับ เดี๋ยวปรับ time frame day ก่อนนะฮะ นะครับ ปรับ time frame day ก่อนนะครับ ก็จะเห็นแตกต่างจาก time frame week นะครับ เมื่อกี้ เราดู time frame week เนาะ เราเห็นเป็นแท่งสีแดงยกโลต่อจากแท่งสีเขียวนะครับในมุมมองของ time frame week นะครับ ก็คือมันดูเป็น 1 แท่งต่อ 1 สัปดาห์เนาะ แต่พอเรามาปรับ time frame day ตอนนี้กราฟเซตจะเป็นลักษณะของ ถ้าดูนะ คือวันนี้นะครับ วันนี้แล้วก็วันศุกร์ นะครับ ยังเป็นแท่งเทียนสีแดงเนาะ แต่ว่าที่หลักๆคือตอนนี้นะครับ ถ้าดูตาม ที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็คือว่ายังไงก็ตามยังอยู่เหนือเส้นแนวรับ เส้นสีชมพูอยู่ดีนะ แล้วก็ผมก็ยังมองว่าการที่วันนี้นะครับเป็นแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีไส้เทียนด้านล่างนะครับ ยาวกว่าด้านบนนะครับ ก็ยังมองเป็นการลุ้นเด้งขึ้นหรือว่ากลับขึ้นนะครับ อาจจะ เด้งขึ้นหรือกลับขึ้นได้แรงหรือไม่แรงอันนี้ก็ต้องลุ้น แต่ว่า ถ้าดูตามทรงคือมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่ดูใน time frame week แต่ time frame week มันจะดูชัดกว่าเพียงแต่ว่าระยะเวลามันอาจจะดูยืดออกไปหน่อยหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเราดูเป็นสัปดาห์นะฮะ แต่อันนี้เราดูเป็นรายวันนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีลุ้นนะฮะ อ่ะก็โอเคนะครับ มาเข้าสู่ ส่องกราฟหุ้นกันนะครับอ่ะมาดูกันที่ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกจะพูดถึงหุ้นตัวนี้นะฮะ AKR นะครับ อ่ะมาดูหุ้น AKR กันก่อน มาดูหุ้น AKR กันก่อนนะฮะอ่ะ ก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วบ้างนะครับ ตามที่เคยได้วิเคราะห์ไปครั้งก่อนเนาะไอเส้นสีชมพูสีเหลือง หรือว่าไอ พื้นที่เขียวแดงที่เป็นการวัดเป้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็ มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ AKR นะฮะปิดอยู่ที่ 1.18 เนาะและแท่งเทียนวันนี้เห็นไหมฮะ แท่งเทียนวันนี้เป็นแท่งเทียนที่ ปิดนะครับ เรียกว่าเป็นราคาปิดไฮของวันนะฮะปิดที่ 1.18 เนี่ย แล้วก็ปิดเหนือเส้นแนวต้านเส้นสีเหลืองได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่า วันศุกร์ครั้งก่อนนะครับ มันก็พยายามที่จะ ขึ้นมาเพื่อที่จะทะลุแนวต้านเหมือนกัน แต่ว่าตอนปิดมันปิดไม่ค่อยสวยนะครับ แต่วันนี้มันทำได้แล้วนะครับ วันนี้มันทำได้แล้ว AKR นะครับ ดังนั้นก็ค่อนข้างจะ confirm ได้เลยว่าจากนี้ไป AKR เลือกทางขึ้นต่อนะครับ เลือกทิศทางขึ้นต่อนะครับ ตามทรงนี้นะฮะแนวโน้มก่อนหน้าเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดทรงในลักษณะของการเข้า เลือกทางแบบ ออกไปคล้ายแบบเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เขาทะลุแนวต้านขึ้นได้นะครับ แนวโน้มก็คงจะเป็นทิศทางไปต่อนะครับ อาจจะขึ้นหน่อยนึงแล้วก็พักลงมาแล้วก็ไปต่อนะครับ อันนี้คือ AKR นะ แต่ภาพรวมก็ถือว่ามาขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ แต่เรื่องย่อมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องย่อ แต่ถ้าเรามอง ภาพรวมนะ มันจะเป็นขาขึ้นต่อนะครับสำหรับตัวนี้ AKR ก็ถ้าทวนอีกทีนึงก็มาดู Time Frame Week นะครับ เป้าหมายยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ เป้าหมายของ AKR นะครับ ที่วางไว้ที่วิเคราะห์ครั้งล่าสุดนะฮะ ก็ยังคงวางไว้ที่เดิมนะครับ วางไว้ที่เดิม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เป้าหมายก็คงยังวางไว้ที่ 1.6 นะครับ ที่เดิม เพราะตอนนี้ 1.18 ก็ยังถือว่ามี upside อยู่นะครับ AKR ทิศทางทุกอย่างก็ถือว่ามาดีแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปลุ้นแนวต้าน 1.25 ต่อนะครับ ไปลุ้นแนวต้าน 1.25 ต่อ ตอนนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับไปนะฮะ แนวรับก็นะครับ แนวรับก็ประมาณ 1.15 นะฮะ แนวรับ 1.15 แนวต้านก็ 1.25 นะครับลองดู ลองลุ้นต่อดูนะครับสำหรับ AKR นะครับ ลองไปทำการบ้านต่อดูเนาะ อันนี้คือ AKR นะฮะ ผมอยากจะให้จำกราฟไว้นะครับ นี่อันนี้เป็นกราฟ Time Frame Week นะ แต่ผมจะให้จำเฉพาะช่วงนี้ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับอีก 2 กราฟที่จะพูดถึงนะฮะ คือให้จำทรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยไอ้ทรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆถ้วยไหมถ้วยที่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ มันก็พักตรงนี้ครับ ถ้วยที่ไม่สมบูรณ์ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือทรง AKR นะ แต่ว่าไอ้ทรงพวกเนี้ยทรงหงาย ทรงถ้วยหงาย ทรงอะไรพวกเนี้ยมันเป็นทรงที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะคู่กับขาขึ้นในอนาคตนะฮะ อันนี้ AKR นะครับ ไปทำการบ้านต่อตัวต่อไปนะครับ เรามาดูตัวที่2นะครับ ก็คือหุ้น คอโต้นะครับคอโต้ก็เหมือนกันนะครับ มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเคยได้วิเคราะห์ไว้ครั้งก่อนนะครับ มาดูนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรเห็นไหมฮะ คอโต้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เหมือนกันกับ AKR นะครับ ราคาปิด 2.82 นะครับ คือปิดนะครับ ปิดเหนือเส้นแนวต้าน นะครับ เส้นแนวต้านเส้นสีเหลืองที่เฉียงลงเส้นนี้นะครับ เห็นชัดไหมฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ราคาปิดคืออยู่เหนือเส้นแนวต้านเส้นสีเหลืองเส้นนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเลือกทางขึ้นที่ทางขึ้นต่อไปนะครับสำหรับไอตัว คอโต้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆกับ AKR นะครับ อันนี้ก็อาจจะมีการย่อลงก่อนแล้วก็ไปต่อนะครับ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ทรงคล้ายๆกัน เดี๋ยวดูภาพรวมนะครับ ว่าตัวนี้เป้าอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ คอโต้นะฮะ เป้ายังอยู่ที่ 3.76 นะครับ ถ้าเป็นรอบนี้นะฮะ ไม่ใช่ 3.76 นะขออภัยนะครับ เพราะว่านี่มันสุดนี่ครับเป้าที่ทำข้อความไว้แล้วนะครับ เป้าคือ 4.2 นะในอนาคตของตัวคอตโต้นะครับ เป้าคือ 4.2 ดังนั้นก็ เรียกว่าอีกยาวไกลนะครับ เป้าหมายทรงตอนนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นทรงหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงพักตรงนี้ก็ถือว่าพักแล้วก็เลือกขึ้นต่อด้วยนะฮะก็ถือว่า นั่นแหละครับขาขึ้นต่อเนาะสำหรับคอตโต้นะ อ่ะก็ รู้แล้วนะครับว่ามันยังคงที่จะเลือกทางขึ้นและไปขาขึ้นต่อ ก็ถือว่าเป็นกราฟหุ้นที่สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูแนวรับแนวต้านตอนนี้กันนะฮะว่าคอตโต้นะครับแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ะแนวรับนะครับ แนวรับ 2.7 นะฮะ จะตีเส้นไว้ก่อนนะครับ แนวรับ 2.7 เนาะ แนวรับ 2.7 นะฮะ ส่วนแนวต้าน ก็คือ 2.84 นะฮะ แนวต้านจะเป็น 2.84 แนวรับ 2.7 แนวต้าน 2.84 นะครับคอตโต้ แนวต้าน 2.84 อ่ะ แล้วก็ถ้าผ่าน 2.84 จะไปไหนนะฮะ ถ้าผ่าน 2.84 ก็น่าจะขึ้นมาถึง 2 3 บาทนะครับ ขึ้นมาถึง 3 บาททีเดียวนะฮะ อ่ะแนวรับ 2.7 แนวต้าน 2.84 ถ้าผ่าน 2.84 ก็ต้านต่อไปก็คือ 3 บาทนะครับ อันนี้คอตโต้นะ อ่ะกราฟก็มาทรงเดียวกันนะครับ ที่เหมือน ไอตัว AKR เมื่อกี้นะฮะ ก็ไม่ได้อะไรที่ต่างกันมากนะครับเป็นถ้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาพักตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็เลือกทางขึ้นต่อนะฮะ ถือว่าทรงกราฟคล้ายๆกันเลยนะฮะ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมว่ามันเป็นทรงกราฟคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ETE นะฮะ นี่ ETE นะ อันนี้คือ time frame week เลยนะครับ ถือว่า กราฟ นะครับ เหมือนกันเดะนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่ ETE นะครับ อาจจะต่างกว่า 2 ตัวที่อธิบายไปก่อนหน้านิดนึงตรงที่ว่า ETE นะครับ ตำแหน่งของตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยตำแหน่งตรงนี้ของ ETE นะฮะ เขายังไม่ได้ถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาถึง 3.24 แสดงว่าเขาก็ขึ้นมาตรงตำแหน่งที่แบบอยู่ในลักษณะเดียวกับตัว AKR แล้วก็ COTTO นะ แสดงว่าตอนนี้ทรง ETE เนี่ย ยังถือว่ามี upside มากกว่าทุกตัวเลยนะครับ ยังถือว่ามี upside มากกว่าทุกตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลบตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะลายตานะฮะ ก็คืออย่างนี้ ตอนนี้นะครับ ราคาปิดของ ETE อยู่ที่ 2.66 นะ แล้วก็ทรงของกราฟแบบนี้ใน time frame week ที่เรามองคล้ายๆกับ 2 ตัวก่อนหน้าเนาะ คือจริงๆแล้วถ้าจะให้มันเท่ากับไอ้2ตัวก่อนหน้านะครับ ทรงนี้มันต้องขึ้นมาจนถึงตรงนี้นะฮะ แถวๆ 3.24 อ่ะ ซึ่งตอนนี้มันยัง 2.66 อยู่เลยนะครับ ราคาปิดกว่าจะขึ้นไป 3.24 ก็ถือว่ายังมี upside อีกนะครับ และไอ้ upside ที่ว่านี้เป็น upside สั้นๆนะครับ แต่ upside จริงๆ คือเป้าหมายคือ 5.5 เลยนะครับ ตัวนี้ ETE ดังนั้นถือว่าตัวนี้ก็ยังอีกยาวไกลนะครับ ถ้า เป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ตามกราฟที่ผมอ่านไว้นะ ดังนั้นตัว ETE ผมจึงมองว่าถ้าเทียบกันกับทั้ง 2 ตัวเนี่ย ตัวนี้ยังมี upside ที่เยอะกว่าเพื่อนเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้อ่ะเรามาดู แนวรับแนวต้านกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ แนวรับแนวต้านนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้นะครับ แนวรับแนวต้านอ่ะ แนวรับนะครับ แนวรับคือ 2.6 นะฮะ ETE นะ แนวรับคือ 2.6 ส่วนแนวต้านนะฮะ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้าน 2.8 นะครับ อ่ะ จำง่ายๆนะครับ แนวรับ 2.6 แนวต้าน 2.8 แล้วก็ 3 บาทนะฮะ สำหรับ ETE แนวรับ 2.6 แนวต้าน 2.8 แล้วก็ 3 บาทนะครับอ่ะยังไงก็ ลองนำไปทำการบ้านดูนะครับผมทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AKR COTTO แล้วก็ ETE นะฮะ ทั้ง 3 ตัวคือทรงกราฟมาแนวเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า นะครับ กราฟแบบนี้มัน น่าสนใจ มันทำให้เกิดการระเบิดรุนแรงนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง 3 ตัวนะฮะ อันนี้คือผมจับมายกตัวอย่างให้นะครับ ไม่ได้ชักชวนหรือแนะนำซื้อขายอะไรแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของท่านเองนะฮะ อันนี้ผมแค่เอา มาส่องกราฟเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ากราฟมัน ดูดีดู น่าสนใจอย่างไรนะครับ อ่ะ ก็สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ลองไปทำการบ้านต่อดูแล้วกันเนาะสำหรับ กราฟทั้ง 3 ตัวนะครับผม EP นี้นะครับก็ถือว่าสั้นๆนะครับ แล้วก็ มาดึกหน่อยนะฮะ EP นี้สั้นๆ แล้วก็มาดึกหน่อยนะครับ แต่ก็ ทำให้ช่องไม่เงียบเหงานะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ จะได้มี การทำคลิปออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องก็กดลิงก์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่ากดปุ่มสมัครก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ